ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกระผมดรธวัช ทองโอภาส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง วันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันหยุดราชการชดเชยเนื่องจากเมื่อวานนี้นั้น เป็นวันปิยมหาราชนะครับเป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระปิยมหาราชล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ซึ่งพระองค์ท่านถือได้ว่า เป็นมหาราชพระองค์หนึ่งในเจ็ดพระองค์ของประเทศไทยของเรานะครับ ในวันนี้นั้นจะพาท่านผู้ชม ย้อนรอยถอยหลัง มาถึงประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงสุโขทัย นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์เบื้องหน้าที่ทุกท่านกำลังได้รับชมอยู่นี้นั้น ก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยนั้น ได้เริ่มปรากฏเด่นชัดทางด้านประวัติศาสตร์ ในรัชสมัยของ พ่อขุนศรีนาวนำถม และเจริญรุ่งเรืองที่สุดนะครับ ในรัชสมัยของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถ นะครับ ตั้งแต่พระองค์ มีพระชนษาเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น พระองค์ทรงออกศึกสงครามช่วย พระราชบิดาคือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับในขณะนั้น ได้เกิดการสงครามเกิดขึ้น ขุนสามชนเจ้าเมืองชอดนะครับได้ยกกำลังเข้ามาประชิด ยังกรุงสุโขทัยนะครับ พ่อขุนศรีอินทราทิตพร้อมด้วย พระรามคำแหงในขณะนั้น ได้เสด็จออกช่วยพระราชบิดาในการรบการศึกครั้งนั้น พระราชบิดาของพระองค์ท่านเกิดการเพลี่ยงพล้ำในการศึก พ่อขุนรามคำแหงในขณะนั้นพระชนมายุเพียงสิบเก้าได้ไสช้างเข้าไปขัดขวาง นะครับทำให้ช่วยเหลือนะครับ พระราชบิดา เป็นผลสำเร็จและได้ต่อสู้กับขุนสามชนเจ้าเมืองขอด จึงทำให้ เจ้าเมืองขอดได้ปราชัยไปในที่สุดจึงได้รับการกล่าวขานยกย่องเป็นอย่างยิ่งว่า พระรามคำแหงนั้นมีความเก่งกล้าสามารถเป็นอย่างยิ่งตั้งแต่พระชนมายุยังน้อยนะครับ นี่ในเรื่องของการศึกสงครามพระองค์ท่านมีความเก่งกล้าและสามารถเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นในรัชสมัยของพระองค์ท่านนั้น ที่โดดเด่นที่จะเห็นในเชิงประจักษ์นั่นก็คือการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะครับจึงทำให้ไทยของเรามีภาษา ของตนเองได้ใช้สืบต่อมาจนถึงในปัจจุบัน ตลอดถึงในด้าน การรัฐศาสตร์หรือการปกครองนั้นพระองค์ท่านใช้วิเทโสบายในการปกครองแบบแพทย์แบบพ่อปกครองลูกนะครับ จึงทำให้ปวงปวงอาณาประชาราษฎร์มีความเคารพ นับถือและยกย่องพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับในแผ่นดิน ของพระองค์ท่านในสมัยนั้น นะครับได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับและได้แผ่อาณา เขตนะครับของกรุงสุโขทัยไปโดยรอบนะครับกรุงสุโขทัยจึงทำให้มีพื้นที่ในการปกครองกว้างขวางมากมายทีเดียวนะครับ ในวันนี้นั้นที่เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยแห่งนี้นะครับซึ่งมีความ ต่อเนื่องยาวนานนะครับใน แผ่นดินนะครับหรือราชวงศ์สุโขทัยหรือราชวงศ์พระร่วงเจ้านั้น มีพระมหากษัตริย์ทรงปกครองแผ่นดินต่อเนื่องมากว่าสองร้อยปีและต่อมาได้รวบรวมเข้า กับ อาณาจักรของกรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้นะครับเป็นเมืองมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งซึ่งองค์การยูเนสโกนะครับ ได้ นะครับประกาศนะครับให้ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นเมืองมรดกโลกและมีเมืองบริวารนะครับอันประกอบไปด้วยเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองกำแพงเพชรนะครับ เพราะนั้นในวันนี้นั้นเราจะพาทุกท่านได้เยี่ยมชมอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของกรุงสุโขทัยนะครับซึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้นพระองค์ถือได้ว่าเป็นมหาราชองค์แรกหรือพระองค์ที่หนึ่งของชาติไทยของเรานะครับวันนี้นั้นเราจะพาไปชมอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของสุโขทัยสมัยเป็นราชธานีนะครับเดี๋ยว ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับขอขอบคุณครับ นะครับเมื่อสักครู่นี้นั้น ได้นำท่านผู้ชมนะครับไปถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับณขณะนี้นั้นพาท่านผู้ชมมาสู่ยังบริเวณวัดมหาธาตุนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สูงสุดของอุทยานประวัติศาสตร์ของกรุงสุโขทัยแห่งนี้นะครับ วัดมหาธาตุนั้นเราจะเห็นพระบรมธาตุนะครับองค์ประธานที่เราเห็นนะครับ เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยลายพุ่มเข้าบินนะครับเป็นดอกบัวตูมนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนสุดนั้นจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งวัดมหาธาตุแห่งนี้นั้น เป็นวัดที่มีความสำคัญที่สุดของกรุงสุโขทัยเปรียบเสมือนวัดหลวงประจำ ราชธานีสุโขทัยภายในวัดมีโบราณสถานมากมายนะครับ อันประกอบไปด้วย นะครับ เจดีย์ประธานวิหารมณฑปพระอุโบสถ และเจดีย์ นะครับ ซึ่งรายรอบนะครับบริเวณองค์ประธานแห่งนี้มีถึงสองร้อยองค์ทีเดียวนะครับเจดีย์รายรอบนะครับ เจดีย์ประธานของวัดนั้นเป็นเจดีย์ ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ หรือทรง ยอดดอกบัวตูมนะครับอันเป็น รูปแบบเจดีย์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของศิลปะสุโขทัยโดยเฉพาะนะครับ รายรอบเจดีย์ประธาน มีเจดีย์บริวาร จำนวนทั้งแปดองค์นะครับมีจำนวนแปดองค์ด้วยกันนะครับ อันประกอบไปด้วย เจดีย์ประจำทิศทั้งสี่นะครับ เจดีย์ประจำทิศทั้งสี่นั้นเป็นรูปทรงปราสาทแบบสุโขทัยนะครับได้รับอิทธิพล มาจากศิลปะขอม นะครับ และมีลวดลายปูนปั้นนะครับ แบบอิทธิพลของศิลปะลังกานะครับ ครับเราจะเห็นความสวยงามปราณีตเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนเจดีย์ประจำมุมทั้งสี่นะครับเป็นเจดีย์ทรงปราสาทนะครับห้ายอด ที่มีอิทธิพล ของศิลปะ พุกามนะครับ หริภุญชัยล้านนา รอบๆเจดีย์ประธานมีรูปปูนปั้นนะครับ พระอัครสาวกนะครับที่เราจะเห็นเป็นรูปยืน ทำท่าอัญชุลีนะครับยืนไหว้นะครับยืนไหว้และเดินประทักษิณาคือวนขวาโดยรอบพระมหาธาตุดังกล่าวนี้นะครับ นอกจากนี้ภายในวัด นะครับ ยังมีมหาธาตุนะครับยังมี มหาธาตุเจดีย์นะครับ และมีกลุ่มเจดีย์อีกมากมายทีเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าความสวยงามศิลปะของแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับได้มีความปราณีตนะครับอย่างกลมกลืนกันทีเดียวนะครับ เราจะเห็นนะครับรายรอบเนี่ยรายรอบจะเป็น รูปเจดีย์ต่างๆและแม้แต่เสาพวกนี้เสาที่เราจะเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเสาพระวิหารหลวงนะครับเป็นเสาพระวิหารหลวงในสมัยกรุงสุโขทัยนะครับมีความนะครับสึกกร่อนตามอายุห้วงกาลเวลากว่าเจ็ดร้อยปีนะครับ ซึ่งก่อสร้างในรัชสมัยของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์อันเป็นพระมหากษัตริย์ในสมัยยุคนั้นนะครับ และที่จะเห็นนะครับ เสาวิหารรายเรียงเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับสวยงามเป็นอย่างยิ่งไม่มีหลังคาแล้วนะครับส่วนด้านหน้าสุดนั้นคาดว่าจะเป็นพระอุโบสถที่มีพระพุทธปฏิมากรเป็นองค์ประธานอยู่ทางด้านหน้านะครับ และจะมีเจดีย์รายรอบนะครับโหเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับอลังการตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านผู้ชมที่เคารพมีโอกาสนะครับควรที่จะมาเยือนอุทยานประวัติศาสตร์อันเป็นมรดกโลกแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยของเรานะครับซึ่งเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ เมื่อประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีที่ผ่านมาและอาณาจักรแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองยาวนานมีพระมหากษัตริย์สืบทอดในการปกครองแผ่นดินมาถึงสองร้อยปีจนกว่าที่จะรวมเข้าสู่ นะครับราชธานีกรุงศรีอยุธยารวมเป็นปึกแผ่นเดียวกันนะครับ ซึ่งยังมีในบันทึกจารึกไว้ว่า เจดีย์องค์เป็นรองประธานนั้นนะครับ เป็นที่น่าเชื่อถือได้ว่าเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับซึ่งเป็นอดีตบรรพกษัตริย์ของกรุงสุโขทัยของเรานะครับ ครับเราจะเห็นนะครับศิลปะต่างๆในสมัยกรุงสุโขทัยนะครับสวยงามตระการตาเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวถ้าเราได้ไปเห็นพระพุทธรูปนะจะเห็นได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์นะครับที่สวยงามอ่อนช้อยและก็ยิ้มหวานนะครับเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของพระพุทธรูปในสมัยของสุโขทัยนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าพระมหาเจดีย์นะครับที่มีความสำคัญยอดสูงสุดนะครับที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจะโดดเด่นเป็นที่สุดสูงเด่นสง่านะครับ ส่วนเจดีย์ทั้งแปดที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นั้นจะอยู่บนแท่นฐานระดับเดียวกันทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดแปดองค์ด้วยกันนะครับ และบริเวณโดยรอบนะครับจะมีเจดีย์ถึงสองร้อยองค์ด้วยกันนะครับเรียกว่ามากมายที่สุดเลย
And then they have two sitting Buddha in front of the big Buddha. And then behind they have standing Buddha. How you know I just told you and sitting is just for the feet, like the Lao. Yeah, this is
เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมทางด้านหน้านะครับ พระพุทธปฏิมากรในสมัยกรุงสุโขทัยพระพักตร์จะอินหวานนะครับ
Yeah, the side also just tell you small circle is a small Buddha standing, and the big circle
ไม่ต้องซูมมานะเลย
standing in front of it. Now you know. Was there a Buddha right there? In the middle? In the middle is a Khmer style. Uh, they have now Buddha, and then the top. This is Khmer style. I tell you Khmer they are Hindu, but this is design.
ด้านทิศโน้นนะครับเราจะเห็นพระพักตร์ของพระพุทธรูปยิ้มแจ่มใสที่ประทับยืนอยู่นะครับเราก็จะเห็น รูป พิมพ์สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่อยู่ด้านข้างของเจดีย์ประธานนะครับเจดีย์มหาธาตุนะครับ เนี่ยจะเป็นซากปรักหักพังของฐานเจดีย์ต่างๆเลยนะครับเจดีย์ย่อมุม นะครับ ครับตอนนี้ก็จะนำท่านผู้ชมมายังอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นในส่วนของวิหารและพระอุโบสถนะครับ จึงได้มีพระพุทธปฏิมากรเป็นพระประธานณสถานที่แห่งนี้นะครับ เอาเป็นซากปรักหักพังนะครับเสาโบราณนะครับ แต่ไม่มีหลังคานะตอนนี้ไม่มีหลังคาคงจะชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลากว่า เจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าพระพุทธรูป ในสมัยสุโขทัยนั้นจะเป็นหน้าเรียวยาวพระพักตร์จะอิ่มยิ้มอะไรครับ เพราะนั้นจึงถือได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ในบริเวณ วัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับ ซึ่งด้านข้างนะครับ เราก็จะมีระเบียงต่อมาด้านข้างนะครับมีปีกซ้ายปีกขวาสามารถเดินได้โดยรอบนะครับ เดินได้โดยรอบครับ อันนี้จะเป็นพื้นยกพื้นสูงขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามองไปด้านหลังนะครับ เราจะเห็น นะครับเสานะครับ วิหารศาลาลายต่างๆนะครับ ไม่มีหลังคาแล้วชำรุด ทรุดโทรมปรักหักพังไปตามกาลเวลา นะครับ จากด้านหลังองค์พระปฏิมากรนี้เราจะเห็น นะครับ เสานะครับของวิหารระเบียง ไปสู่ยังองค์พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับ เห็นได้ว่าความสวยงาม นะครับ การสร้างของช่างในสมัยโบราณสวยนะครับ ได้มุมได้สัดได้ส่วนทีเดียว ครับเราจะเห็นได้ว่าโนนเราไปเห็น ไปเห็นองค์ยอดประธานองค์มหาธาตุนะครับ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่เบื้องหน้าอันโน้นนะครับ ที่เราได้ไปถ่ายทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยจะเห็นเสา นะครับ เสา น่าจะเป็นเหมือนศิลาแรงนะครับ มีรอยปรักหักพังชำรุดไปตามกาลกาลเวลานะครับ กว่า เจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ ที่เราจะเห็นโดยรอบๆก็ยังเป็นรูปเจดีย์รายรอบที่ว่ามีทั้งหมดกว่า สองร้อย องค์นะครับ กว่า สองร้อย องค์ที่รายรอบ องค์มหาธาตุใหญ่นะครับ เราอยู่ในพื้นตรงนี้สูงมากทีเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าขึ้นมาในส่วนสูงนี้จะเห็น นะครับ ทัศนียภาพโดยรอบของ ราชธานีสุโขทัยแห่งนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งสำคัญในวัดมหาธาตุแห่งนี้ ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเนี่ย พวกคณะแสงสีเสียง นะครับ ได้มาเตรียมติดตั้งระบบแสงสีเสียงไฟในการลอยประทีปโคมไฟ ในวันลอยกระทงที่จะถึงเดือนหน้าต้นเดือนหน้าในวันที่แปด วันที่แปดพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันลอยกระทงประจำปี ของประเทศไทยของเรานะครับ และถือได้ว่ากรุงสุโขทัยเป็นต้นกำเนิดแห่งการลอยประทีปโคมไฟนะครับ เพราะนั้นตอนนี้โดยรอบๆเราจะเห็น นะครับ พวกช่างกำลังทำ <coughs> ซุ้มต่างๆ เพื่อจะเตรียมจัดงานลอยกระทงประจำปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบเยี่ยมชมยังจุดต่างๆนะครับ เช่น สถานที่ที่พ่อขุนรามคำแหงออกว่าราชการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของปวงอาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ท่าน
Il avait pas de cheveux, il avait le Et que c'est des escargots qui sont venus se mettre pour protéger.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
Je surtout que Rivon leur
ร้อนตูดแล้ว
Je le suis, il a sa chaîne Insta, euh,
หนึ่งสอง ตรงนี้ก่อนคนเยอะ
Hauptstupa wurde original konstruiert im Prasat Shape, äh, in welchen Stilen die vier, wo außenrum sind. Äh,